อันนี้อันว่าเป็นหยังมันคือเป็นอันนี้คันๆแบบนี้นี่ ไม่ใช่แล้วมันต่ำล่ะ
สวัสดีครับ อยู่ในช่องควานทิวพังขันเงินครับผม
โอ้มีการลงละอันนี้แล้ว
มาเบิ่งแม่บ้านปักผ้าให้ สาวขันเงินครับ นี่ครับ ที เอฟ ซี รอเบิ่ง เฮ็ดเองครับ กินเองชงเองครับผม
กำลังได้
นี่ครับ กำลังได้นิดนึงครับสิไปจ้างเพิ่นกับแพงครับผม ก็เลยใส่ฝีมือเจ้าของล้วนๆนะครับ ให้แม่บ้านเพิ่นปักให้ครับ
เอฟซีเขาหารายได้ให้เมียเขาก่อน
เบิ่งไล่เอาเอาไล่ผ่านคู่เขาได้ไหม
โชคแล้ว
นี่ครับไล่ผ่าไล่แบบนี้ครับผม งามปะเนาะครับผม
ครับ เดี๋ยวพือให้เบิ่งใหม่ครับ เอาว่างข้างล่าง เออ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นลายข้างล่างครับ อันนี้ก็จะ เพิ่งจะปักซื้อครับผมนี่ กำลังได้ไม่หันอยู่ครับ นี่ไม่หัน นี่ขันเงินมานี่ครับ
มื้ออื่นแล้วครั้งนึงแค่
คาดว่ามื้อเช้า ประมาณ จะโมง
บอกว่าถือ
คาดว่ามื้ออื่นคงสิเสร็จข้างหนึ่งครับผม เสร็จแทนแน่นอนครับข้างหนึ่ง ถ้าเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวจะเอาสร้างเขาไปลอง แม่ขันเงินให้เบิ่งครับ
ลงจากสันแหน่หนัง
นั่งสูงครับแม่บ้านเราตาบ่ค่อยดีเราบ่ค่อยชอบ ต่ำๆแล้วชอบที่สูง เพิ่งเฮ็ดครับเพิ่งเฮ็ดช่วงสายๆครับ ประมาณสี่โมงห้าโมงได้ครับสี่โมงห้าโมงเช้าครับ นี่ก็บ่าย บ่ายสองกว่าๆได้ส่ำนี้แหละครับ ปักเองครับ ขอบคุณในหลายนะครับเด้อที่เขามารับเบิ่งรับชมครับ ช่องควานทิวพังขันเงิน สิไปจ้างปัก เพิ่นก็โอ้ยแพงครับ เลยให้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับ แต่เก่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดครับ แต่ก่อนผมควานหลายก็เคยปักซอยกันอยู่ครับ อันนี้สายตาบ่ค่อยดีแล้วครับ สีมันจ่ายพอครับ ทั้งสีแดงทั้งสีเหลืองสีมันเข้มเกินไปครับผม บาดสายตา เลยบ่ค่อย อยากเฮ็ดปานใดครับ แล้วก็ปักเอาปักเอาที่ละเนาะ เข็มยาสวกมาพี่เด้อ นี่ครับ
ก็เห็นกระนาพืชทำ ยิ้ม
เพื่อลูกสาวเพิ่นนะ เฮ็ดได้เบิดซุแนว เอให้ลูกสาวเพิ่น ฝีมือแม่บ้านเฮ็ดเองครับ ยากง่ายเท่าใดก็สิอดเอานะ ฮักลูกสาวแฮง มีลูกสาวคนเดียวเนาะ เพิ่นเลยแต่งให้ ลูกสาวงามปานนางฟ้า ก็ต้อง ปักเสื้อปักสุดให้งามๆครับ
เดี๋ยวก้นจังหาร
สู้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  เพื่อลูกเต้า
มาแต่งสามหน่วย
ใจบ่รักอีหลีเฮ็ดบ่ได้หรอกครับ ใจฮักครับ เลยเฮ็ดได้
ได้แม่อันนี้ไปถิ่มบ่มี
บ่บ่จะเอา บ่ได้เทลงอัน ตากไว้ว่าหนูจะไปแหงมาไว้ว่าจะไปวานสวนบ่ได้บ่วาน ไม่คนออกไป เขาไปวานสวน
รับจ้างบ่ครับ ถ้ามีสมมุติว่ามีคนเอามาให้เฮ็ดรับจ้างบ่
หนูตาบ่ดี
ตาบดีค่ะตา
ตาบ่ดีค่ะ
อืม ไม่รับจ้างตาบดียิบเอวจะนอนนี่ครับ
สายตาบ่ดีครับพะนะ เพิ่นว่าบ่รับจ้างแต่ก่อนเพิ่นรับจ้างเอาอยู่ครับ เพิ่นก็ปักชุดสร้างเตรียมชุดสร้างเฮ็ดชุดสร้างให้ในหมู่บ้านอยู่ครับ แต่ก่อนผมก็แกะลายให้เพิ่นคือกัน วาดลายแล้วก็ ปักปักซอยกันครับเมียครับ รับจ้างเพิ่นเอาครับ ของทีมงานครับผม บางเทื่อก็เฮ็ดให้หมู่ครับ พวกเพื่อนฝูงไปซั่นล่ะครับ ครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ฝากไว้นำแน่เด้อครับเด้อช่องควานทิวพังขันเงิน ฝากกด ซับสไครบ์ ใส่ใบบักกูด บักนาว บักอึ บักบวบ บักแตง บักฟัก บักแฟง ถ่ายคลิปนี้ก็ ส่งผลให้
งามตัวล่ะ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีทุกๆท่าน
ยังเก่งงามเถอะ
มีแต่ความสุขความเจริญ ชั่วอายุนาน สวัสดีครับ